ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการขอบคุณผู้โดเนทนะครับนะ แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อตรงอันดับนะครับ ผมต้องขอโทษนะ เพราะว่าแค่ผมทำคลิปก็ใช้เวลานานนะครับนะ ก็โอเคครับ ผมต้องขอโทษตรงนี้ด้วยเนาะ ก็ผมต้องขอขอบคุณ คุณมงคลชัยนะครับจำนวนเงินก็คือ สิบเจ็ดวอข้อความผมชื่อโอ๊ตครับ เอฟ ซี ผมชอบดูคลิปพี่มากเลยครับ อืมน่าจังเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ คนต่อไป ผมขอขอบคุณคุณสกลนัทนะครับจำนวนเงิน โอ้โห ร้อยสิบหกจุดเจ็ดสาม บอ อื้อหือข้อความค่าหนมปลอบใจที่บอกไว้ในคอมเมนต์ครับ ผมชื่อก้องนะครับ อืมขอบคุณมากเลยครับ คุณก้อง <laughs> อุ๊ยขอบคุณมากเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณอันดีนนะครับจำนวนสิบวอนะครับ ข้อความพี่ครับถ้ามีเรื่องสนุกๆก็ช่วยอ่านอีกด้วยนะครับ ขอบมากเลยครับ อีจำนวนสิบวอน่าจังเลย ผมต้องขอบคุณสุภาชัยนะครับจำนวนหนึ่งร้อยวอโอ้โหอีกแล้ว ข้อความชื่อช่อง เอ จอมดื้อช่วยทำเรื่องที่พี่ stream อยู่บ่อยๆด้วยนะครับ พี่อีขอบมากเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณแทนนะครับจำนวนเงินสี่สิบห้าวอนะครับ ข้อความอ่าให้ไปก่อนห้าร้อยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะไอเองจ้าเอาคุณไอ <laughs> ขอบมากเลยครับคุณไอผมต้องขอขอบคุณคุณอมรินนะครับจำนวนห้าวอข้อความสู้ๆขอบคุณครับ ผมต้องขอขอบคุณอมรินอุ้ยอีกครั้งแล้วเหรอจำนวนสามสิบวออุ้ยให้เยอะจังเลย ข้อความโคโดครั้งแรกครับผมบีมครับอืมขอบคุณมากเลยครับ คุณบีมเนาะ ผมต้องขอขอบคุณทวีศักดิ์จำนวนสิบวอนะครับ ข้อความ ชื่อนิวครับรอคุณพ่อของผมไปทำบริษัทสุเทพครับอืมผมทำได้เนาะคลิปนี้นะครับนะ ผมต้องขอขอบคุณคุณดวงกมลนะครับจำนวนเก้าวอข้อความผมรักคนตรวจ เอฟ ซี เองอยากทำงานด้วยนะแต่ค่าจ้างน้อยมาก <laughs> น่าสงสารเขานะครับผมต้องขอขอบคุณคุณเทพจักรนะครับจำนวนเจ็ดสิบวอโอ้โหให้เยอะอีกแล้วไม่มีข้อความขอมาเลยครับผมต้องขอขอบคุณรุ่งอรุณนะครับจำนวนห้าสิบวออีข้อความผมชื่อเขียวงับผมพี่ภาพมังงะมากเลย เอฟ ซี ครับอีขอมาเลยครับ เอฟ ซี ตัวนั้นของผมอีน่ารักจังเลย ผมต้องขอขอบคุณคุณเดชะจำนวนสี่วอนะครับข้อความทำตามสัญญาสู้ๆครับผม ซี จี วาย แซด อาร์ ดี ครับผมอีขอมาเลยครับผมต้องขอขอบคุณคุณอรวิทย์จำนวน สิบห้าจุดสองห้า วอนะครับข้อความผมชื่อวุฒิงับผมชอบพี่มากเลยครับชอบแบบ เอฟ ซี นะอีขอมาเลยครับ เอฟ ซี ตัวนะครับผมขอบคุณครับคุณวุฒิขอมาเลยนะครับคุณวุฒิเนาะผมต้องขอขอบคุณคุณยอดเพชรจำนวนสามวอนะครับข้อความพี่ทำคลิปต่อไปให้อีกนะครับออกมาเร็วๆกว่านี้ได้ไหมครับคือปัจจุบันผมก็เร่งทำแล้วเนาะเพราะว่าผมต้องรอมังงะออกด้วยนะครับนะก็เข้าใจกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับเงินนะครับอีผมต้องขอขอบคุณคุณสิทธิโชคนะครับจำนวนหนึ่งวอข้อความทำมังงะส่งมาเลยครับจริงเหรอขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ผมต้องขอขอบคุณคุณสรายุทธนะครับจำนวนห้าวอข้อความพี่ผมแม่งโคตรชอบพี่ที่สุดเลยผมไม่พี่เป็นเน็ตไอดอลของผมเลยครับจริงเหรอขอบคุณมากเลยครับ <laughs> รู้สึกดีใจจังเลยผมต้องขอขอบคุณคุณธีราชจำนวน สี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง วอนะครับข้อความให้เข้ามานะเจ๊ <laughs> ขอบคุณเลยครับสำหรับข้าวมาม่าเนาะอุ้ยกินได้ตั้งหลายวันเลยแน่ผมต้องขอขอบคุณชนะชัยจำนวนยี่สิบห้าวอนะครับข้อความดีครับพี่ชายอีอีเอาสวัสดีครับอ๋อก็จบแล้วครับนะก็โอเคครับผมต้องขอขอบคุณผู้ร่วมลงทุนในเมืองบาดาลของผมด้วยครับนะผมอาจจะไม่ได้ติดอันดับผมต้องขอโทษนะครับนะถ้าว่างๆผมจะมาติดอันดับนะครับนะเพราะว่าผมต้องใช้เวลาตัดต่อแล้วมันแบบ มันถ้าผมทำแบบเอ่อภาพตัดต่อมันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับผมต้องขอโทษนะครับนะผมตัดต่อไม่เก่งเนาะโอเคครับก็ไปชมมังงะกันเลยครับผมขอบมากจริงๆนะครับผมขอกราบขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะที่สนับสนุนผมนะครับแล้วก็ใครอยากสนับสนุนผมก็อ่านใต้ลิงก์ description เลยนะครับนะก็โอเคครับก็ไปชมมังงะกันเลยนานแล้วเนาะบ๊ายบาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มาอยู่มังงะเรื่องสัญญารักของฮุยซีอีตอนที่ สี่สิบสอง ถึงตอนที่ สี่สิบแปด นะครับนะสำหรับผู้ชมท่านใดหลังดูคลิปนี้สามารถดูคลิปอื่นได้ครับบนตัวไอนะครับจะแปะไว้ให้นะครับนะก็โอเคครับผมต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือ Fina มังงะสบายนะครับที่แปลมังงะดีผู้เรารับชมนะครับแล้วก็ใครอยากอ่านได้ก่อนใครก็สามารถอ่านได้ที่เพจนี้เลยเนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็โอเคครับอย่ารีรอและชักใยไปผมไป คุณฟานคะฉันกลับก่อนนะคะ ไม่ได้อยู่ดื่มเป็นเพื่อนฉันก่อน เฮ้ยอารมณ์ไม่ดีอีกแล้วสินะ มามาชนเกรง เออเออ อะไรเนี่ยทำไมปวดหัวจังโลกหมุนน่ะ อะ คุณฟานตื่นเร็วค่ะเช้าแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วขอโทษนะคะ เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย เออ ทำไมฉันมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อคืนคุณเมามากคุณเลยนอนตรงนั้นเลย โอ๊ยทำไมหนักหัวแบบนี้เนี่ย แต่ทำไมฉันเจ็บๆแก้มมากกว่าตอนนี้โอ๊ยอะ <laughs> จริงเหรอคะแปลกจริงๆเลยนะคะ <laughs> โอ้โหนี่มันเก้าโมงสิบห้าแล้วสายแล้วค่ะ เจ้านายเธออยู่ตรงนี้เธอจะกลัวอะไรหืม ฉันไม่มีเวลาแล้วค่ะฉันกลับบ้านก่อนนะคะ รอตรงนี้แหละ ส่งมือเธอมาทำไมคะคุณจะทำโทษฉันใช่ไหม โอ๊ยเจ็บ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอตบหน้าฉันน่ะตอนฉันหลับอะฮะไม่เคยมีใครทำกับฉันแบบนั้นเลยนะเธอเป็นคนแรก ก็เพราะว่าคุณนอนหลับสนิทฉันเรียกคุณตั้งหลายรอบแต่คุณก็ไม่ตื่นสักที ส่งมือมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ให้คุณว่าฉันโกหกหรอ บายบาย ฉันมองตาเธอก็รู้แล้วกล้าตบหน้าฉันเลยเหรอหืมเธอนี่มันร้ายจริงๆ ฉันมาสายอีกแล้วอ่ะ จริงๆเขาก็ใจดีนะแต่ทำไมถึงดูกับฉันตลอดเวลาเลยล่ะอืม ฮุยซีอีทำไมมาทำงานเอาตอนนี้ล่ะฮะ ก็ถ้าเจ้านายคุณไม่ใช้งานฉันเยอะขนาดนี้ฉันไม่มาสายหรอกค่ะอืม ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่หันมาสนใจฉันบ้างเลยเนาะ หรือว่าเขาสองคนจะเคย เน่ฉันหมายถึงเรื่องงานเธอคิดอะไรอยู่ยะฮะเปล่าค่ะเปล่าค่ะฉันไม่ได้คิดเลยค่ะ เอ่อไม่ได้คิดน้อยนะแต่คิดไปไกลเลยแหละ เรียกเรียกเมียวเมียวแมวเมียวก็มาเลยเห็นมา เอ้ย ปัง วิ่งหนีไวดีนะ เออ ไม่ได้หนีนะคะ แต่ถึงเวลางานแล้วค่ะ ถ้าเธอทำแบบนั้นอีก ฉันจัดหนักกว่าตบอีกนะรู้ไหม ฉันผิดไปแล้ว ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ดีแล้วที่เธอยังรู้ตัวว่าทำผิดนะ ขู่ฉันเก่งจริงๆเลยนะคะเฮ้ย นี่เป็นยังไงบ้าง ถึงขั้นไหนแล้ว ทำไมเถียงกันบ่อยจังเลยล่ะ ฉันกับเขากัดเหมือนหมากับแมวเลยเห็นไหมล่ะ ซีอี ซีอีทางนี้ลูก คุณพ่อมาหาหนู คุณย่าเป็นอะไรคะ ไม่ใช่จ้า พ่อแค่จะมาชวนลูกกินข้าวเย็นวันศุกร์นี้นะ เรื่องที่เกิดขึ้นทุกคนให้อภัยหมดแล้วนะ กลับบ้านเถอะนะลูก ให้อภัย คิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ หนูผิดเหรอคะ พอเถอะค่ะ พ่อทำกับหนูเหมือนไม่ใช่ลูก ไล่หนูมาแล้วไม่ต้องสนใจหนูอีก ซีอี พ่อผิดไปแล้ว พ่อขอโทษ ซีอีขึ้นรถมา อย่างถิงฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฉันเห็นคุณกลับไปแล้วทำไมกลับมาอีกล่ะคะ ฉันก็กลับมารับเธอไปทานอาหารให้ฉัน เอ้ย ทำอาหารให้ฉันกินไง อ๋อ มารับฉันไปทำอาหารนี่เอง ฉันแวะให้ฉันลงไปซื้อของหน่อยนะคะ ของที่บ้านคุณไม่น่าจะพอนะ โอเคได้ ฉันไปกับเธอด้วยนะ เอ๊ะ นั่นมัน อ๋อ คุณอา ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะบังเอิญมาเจอคุณอาที่นี่ด้วยนะ ที่นี่ก็ไม่ได้ใหญ่ก็ไม่แปลกที่จะเจอกันนะ แฟนแกเหรอ นี่เพื่อนชาวญี่ปุ่นของผมเองครับ แต่ทำไมคุณอากับเลขาคนสวยถึงมาที่นี่ด้วยกันล่ะครับ <laughs> อย่านะ อย่าบอกใครอีกนะ ขอร้องล่ะ มับ งั้นฉันขอแนะนำเลยนะ เราเป็นแฟนกันแล้วล่ะ รู้เปล่า เอออ้า โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับเนี่ย ก็ตอนนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปนะ ไปกันเถอะซีอี ลาก่อนครับ อืม ไม่คิดเลยว่าเลขาคุณอาจะร้ายขนาดนี้นะเนี่ย ยั่วยวนอาท่าไหนล่ะเนี่ย <laughs> ทำไมคุณฟานถึงต้องประกาศให้ทุกคนรู้ด้วยล่ะคะ แล้วทำไมฉันถึงพูดไม่ได้ล่ะ ฉันเสียเงินจ้างเธอมาแล้วนะ จริงด้วย ก็มีเหตุผลอยู่นะ ติ้งตอง คุณเหมยซิน ทรงฟานอยู่ใช่ไหม อยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวฉันไปตามให้นะคะ ไม่เป็นไร ฉันไปเอง ฮ่า อึดอัดจัง พี่สาวเขาดูไม่ชอบฉันมากๆเลย พี่ตัดสินใจจะเออว่าจะมาทำงานที่บริษัทผมไหม เป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินก็ได้นะครับ อ่าฮะ ทำไมคุณพ่อไม่ให้แกเป็น ซี อี โอ ของทรงกรุ๊ปไปเลยล่ะ เพราะพี่ใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจจะทำอะไรอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับบริษัทจงฮุยของแกยังแข็งแรงกว่าฉัน ทำที่นี่แหละ ฉันเชื่อบริษัทแกยังโตกว่านี้ได้อีกแน่นอน เริ่มอาทิตย์หน้าเลยไหมครับ อ๋อ ใช่ แกจำลูกสาวของพี่ใหญ่ใช่ไหม พอดีศุกร์นี้มีงานเลี้ยงรับปริญญา คุณพ่อเลยถือโอกาสให้พวกเราห้าคนมาทานข้าวพร้อมหน้ากันวันศุกร์นี้นะ โอเคครับ พี่สาวคุณจะมาเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินโจฮุยเหรอคะ พี่เหมยซินมาทำงานด้วยกันแบบนี้แล้วเขายิ่งไม่ชอบฉันอยู่แล้ว อย่าทำยังไงดีเนี่ย อืม ไม่ต้องกลัวนะ พี่เหมยซินไม่ทำอะไรเธอหรอก เออ เปล่านะคะ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย เรียบร้อยแล้ว ขอตัวกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน เมื่อไหร่เธอจะตกลงข้อเสนอของฉันล่ะฮะ ข้อเสนอคืออะไรเหรอคะ ก็ให้เธอย้ายมาอยู่กับฉันที่นี่ไงล่ะ ฉันตัดสินแล้วคือไม่ค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ ลาก่อนค่ะ อะ ไฟดับเหรอ สว่างยังล่ะ อะ ฉันล้อเล่น เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ ไฟอาจจะตกนะ รอฉันด้วยสิคะ เธอกลัวเหรอหืม เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้กลัว เอ้ย ขอไปครับ ขอไป คุณแน่ใจนะคะว่าคุณทำได้นะ กรึก แค่นี้เอง สบายมาก โอ้ ไม่คิดเลยว่าคุณชายแบบเขาจะทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะเนี่ย ว้าว เอาเครื่องมือไปเก็บให้เรียบร้อยนะ แต่สุดท้ายก็สั่งๆเหมือนเดิมอ่ะ อืม ทำไมให้ผู้หญิงบอบบางแบบฉันมาถือของหนักแบบนี้ด้วยเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ หนังสือพวกนี้ยังใหม่อยู่เลย ทิ้งแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ แฟนเขาเหรอ เอาคืนมานะ ว้าย ใครให้เธอมาค้นของฉัน ฮะ เปล่านะคะ พอดีฉันเห็นหนังสือยังใหม่อยู่ แค่จะหยิบมาดูแต่ดันเห็นรูปก่อนนะคะ ออกไป ก็แค่รูป ทำไมต้องโกรธขนาดนี้ด้วยล่ะคะ ฉันไม่ได้อยากจะเห็นสักหน่อย ฉันบอกให้ออกไป ไม่ได้ยินหรือไง เออ เออ ขอไปครับ ฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่นักหรอก ปวดหัวเลยอะ สงสัยนอนน้อยไปหน่อย มัวแต่คิดเรื่องเขา จะสนทำไมเนี่ย เฮ้ย เข้ามาพบฉันในห้องด้วย อ่ะ คุณเรียกฉันเหรอคะ จะทำเหมือนเรื่องเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรอ เธอดูทำงานหนักไปหน่อยนะ ฉันว่าจะชวนเธอไปกินข้าวเที่ยงนะ ฮะ เขาไม่คิดจะขอโทษเรื่องเมื่อคืนเลยหรอ ฉันเสียความรู้สึกนะ อืม เรื่องนี้ฉันต้องยอมนายอีกแล้วเหรอ อืม เออ เรื่องเมื่อคืนฉันผิดเองค่ะ คือฉันไม่น่าไปล้ำเส้นคุณเลยขอโทษนะคะ ทำไมเธอต้องมาขอโทษฉันด้วยเนี่ย คนที่ต้องขอโทษคือฉันสิ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ฉันไม่อยากพูดถึงมันอีก เห็นว่าเธออยากได้หนังสือ ฉันเลยเลือกหนังสือมาให้ น่าจะเป็นเรื่องที่เธออยากอ่านนะ ฮะ ฉันก็แค่อยากคิดว่าอยากจะอ่านเองนะ ไม่คิดว่าคุณจะเอามาให้ฉันอ่านด้วยนะเนี่ย อ้าว คุณเลขาซีอี เออ คุณอาอยู่ไหมครับ พอดีมีเรื่องจะคุยนิดหน่อยนะ อ๋อ ใช่ พอดีเจอน้องสาวคุณเจนเจนนะครับ เขาบอกให้คุณไปกินข้าวเย็นด้วยศุกร์นี้อะครับ ขอโทษด้วยนะคะ ฝากไปบอกเจนเจนด้วยว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรกับครอบครัวนั้นแล้ว อย่ายุ่งกับฉันอีก ขอบคุณค่ะ โอเคครับ ไว้ผมเจอเธอเมื่อไหร่จะบอกให้นะครับ เออ ไปกันเถอะ คุณทรงดงหมิงไปแล้วเหรอคะ อืม เขาแค่มาต่อว่าฉันนิดหน่อยนะ ที่ฉันให้พี่เหมยซินเข้ามาทำงานด้วย แต่กับเขาดันทำไม่ได้ เขาบอกฉันทำงานไม่สมกับเป็นผู้บริหารนะ บริษัทในเครือทรงกรุ๊ปมีเยอะแยะมากมาย ทำไมต้องอยากทำบริษัทนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้ด้วยล่ะคะ เพราะพี่ใหญ่ต้องการให้มีคนของเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆบริษัท เพื่อรู้ข่าวสารภายในทุกๆบริษัทไงล่ะ อ๋อ จริงเหรอคะเนี่ย พ่อลูกก็คงเหมือนกันแล้วอย่างนี้ ทรงจุนยูเป็นคนไม่ดีด้วยใช่ไหมคะ รอดูกันไปแล้วกันนะ แล้วนี้เธออยากกินอะไรล่ะ ตามใจเธอเลย อ๋อ จริงเหรอคะ ฉันอยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆ แล้วก็หอยแบบเบิ่มๆมาค่ะ <laughs> ปูเนื้อแน่นๆด้วย อยากกิน เราพูดอะไรออกมาเนี่ย เหมือนเสกมาได้เลยอะ โอ้ กินให้อร่อยนะ เออ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะคะอืมอืมอืมไปหิวมาจากไหนเนี่ย น่ารักจังแฮะ อย่าเพิ่งขยับนะ อ่า เออ เออ คุณฟานเดี๋ยวฉันเช็ดเองค่ะ สงฟาน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ นึกว่าจำคนผิดซะแล้วนะเนี่ย ได้ยินว่าพวกนายคบกันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ยหืม ใช่ รบกวนมากเลยด้วย เฮ้ย นี่เพื่อนนะเว้ย เอ่อ <coughs> โทษที ฉันพูดแรงไปหน่อยนะ มีอะไรก็พูดมา อย่ามัวแต่เลิกลักเสียเวลา อืม ฉันได้ยินมาว่าเจ้าหยวนถิงกลับมาแล้ว ฉันไม่เห็นอะไรกับเธอเลย เอ้ย ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเธอแล้ว เธอจะกลับมาหรือไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันอีก เจ้าหยวนชิง เธอเป็นแฟนคุณฟานที่อยู่ในรูปนั้นแน่ๆเลย คุณฟานคุณโอเคไหมคะ ฉันโอเค ก็ดีค่ะ แต่ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะคะ ทำเหมือนมา เหมือนมาปล้นคุณอย่างนั้นแหละค่ะ ก็เธอปล้นฉันน่ะสิ ฉันจ่ายให้เธอไปตั้งเยอะแล้วนะ อะไรคะ เรามีสัญญาว่าจ้างนะ อย่ามามั่ว แต่เวลาคุณยิ้มฉันว่าหล่อกว่านี้ตั้งเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้หัดพูดประจบเจ้านายเหรอฮะอ่ะ บรรยากาศคล้ายกับว่าไม่มีเรายืนอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> ส่วนเกิน อ่ะ เออ ทำไมเธอต้องสะดุดอะไรทุกวันด้วยเนี่ยฮะเพราะคุณนั่นแหละบังคับให้ฉันใส่ส้นสูงให้เหมาะกับเป็นแฟนผู้บริหารฉันไม่ถนัดเลยเออ ฮุยซีอีเธออ่อยคุณอาชัดๆทำไมดงหมิงถึงไม่บอกฉันเรื่องนี้เลยวะเฮ้ย กริงกริง ฮุยเจนเจนเธอนี่เอาเบอร์อะไรโทรมาหาฉันเป็นสิบเบอร์แล้วนะน่ารำคาญจริง กรุบ ฮุยซีอีถ้าฉันไม่มีความสุขเธออย่าหวังว่าจะมีเลย อ๋อ อืมอืมอ่ะอ่ะตื่นสักทีนะ เธองีบไปตั้งแต่บ่ายโมงจนตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วฉันต้องฉันเลยต้องปลุกเธอเอ้ยทุ่มหนึ่งทำไมท้องฟ้ามันสว่างวะแต่ทุ่มหนึ่งเหรอ ขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันรีบทำให้ค่ะ ไม่ต้องแล้วฉันทำเสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วเหรอคะ อืม ไม่คิดเลยว่านักธุรกิจอย่างเขาจะทำได้นะอืม อ้าฟ้าผ่า ทำไมฝนตกหนักแบบนี้เนี่ย ฝนซาแล้วงั้นฉันกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะฝนซาแล้วงั้นฉันกลับก่อนนะคะลาก่อนนะคะคุณฟานทำไมมันงงๆวะ ห้านาทีต่อมา คือฉันไปต่อไม่ได้อะค่ะมันตกหนักอีกแล้วเออ คุณช่วยโทรตามคุณยางให้ไปส่งฉันที่บ้านหน่อยได้ไหมคะคนขับรถฉันเขาไปทำธุระฉันเอ่อมัน ขอไปนะครับ คนขับรถฉันเขาไปทำธุระให้ฉันที่อยู่ไอ้ที่อื่นอยู่นะ ช่วยโทรให้มารับฉันที่นี่ได้ไหมรถตอนนี้ไม่มีเลยค่ะฉันก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ว่างอะตอนนี้ขอไปนะครับอ่านผิดเมื่อกี้ แล้วฉันจะทำยังไงอะฉันจะกลับยังไงล่ะคะนะคะขอร้องได้โปรดโอ้ยอาบน้ำก่อนเถอะนะเดี๋ยวเธอจะไม่สบายเอานะ คุณฟานคะ เสื้อคลุมใหญ่เกินไปนะคะ งั้นเธอก็ไม่ต้องกลับไง เอาเสื้อไปซักแล้วก็ไปอบให้แห้งก่อนเลย เธอพักอยู่ห้องนี้ไปก่อนแล้วกันนะค่ะอ่า ถ้าเธอกลัวไปนอนกับฉันที่ห้องก่อนก็ได้นะ ไม่มีทางปัง เออ ตาเธอเป็นอะไรหืมรู้สึกเพลียๆไม่ค่อยสบายยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ ตัวเธอร้อนมากเลยนะสงสัยจะไม่สบายแล้วนะ คุณฟานฉันขอลาช่วงเช้านะคะฉันขอไปโรงพยาบาลก่อน เออ ไม่ต้องขยับเยอะเดี๋ยวฉันพาเธอไปโรงพยาบาลเอง ว้า ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งฉันถึงที่นี่เลย ดีขึ้นบ้างไหมฮะ ตอนแรกมึนมากๆเลยค่ะตอนนี้พอได้กินยาแล้วดีขึ้นมากเลยค่ะ งั้นเธอก็พักผ่อนเถอะนะฉันไปละ เขายุ่งอยู่แท้ๆแต่ก็ยังพาฉันไปโรงพยาบาลแล้วก็ยังมาส่งอีก ตกลงนี่คุณเป็นคนยังไงกันคะเนี่ย อืมอืม โอ้มันอื้อจริงๆด้วยมันอื้อเพราะว่ามันไปไม่ถูกมันไปไม่ได้โอ้ยโอ้พระเจ้าโอ้ยตอนนี้ครับนางเอกเราก็ไม่รู้ใครมาเอื้อมข้างหลังมาปิดปากซะแล้วผมขอเดาว่าต้องไอเป็นแฟนเก่าของมันแน่ๆเลยนะผมเดานะครับไม่ได้ spoil นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เข้ากลุ่มลับเนาะก็โอเคครับแล้วก็ถ้าผมอ่านผิดตรงที่ว่า ผมแบบติดขัดตรงพ่อบ้านที่ว่าคนขับรถนั้นอ่านผิดก็ขอไปนะครับนะผมสับสนนิดหน่อยเนาะเพราะว่าผมไม่ได้อ่านก่อนล่วงหน้าเนาะก็ต้องขอโทษนะที่นี้จริงๆด้วยนะครับนะผมอาจจะไม่ใช่ช่องที่อ่านดีที่สุดใน YouTube นะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่ผมจะพยายามให้ดีกว่านี้เยอะๆขึ้นไปอีกนะครับนะต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับนะกราบขอโทษจริงๆนะครับก็โอเคครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วก็ใครอยู่รอเรื่องนี้อยู่ก็คอมเมนต์กันเยอะนะครับมาว่าทุกคนชอบเรื่องนี้ไหมเนาะก็โอเคครับบ๊ายบายจุดนะครับผมเฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วขอโทษจริงๆนะครับที่ผมอ่านผิดเนาะทำให้อารมณ์เปลี่ยนไปเลย <laughs> ขอโทษนะครับ